สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาจบเรื่องสุภาษิตพระร่วงกันแล้วนะคะ หลังจากที่เรารู้ที่มานะคะ ประวัติผู้แต่งลักษณะคำประพันธ์ คำศัพท์ยากนะคะ รวมไปถึงการวิเคราะห์เนื้อหาไปจนจบแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูบทวิเคราะห์คุณค่าในสุภาษิตพระร่วงกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย สำหรับการวิเคราะห์คุณค่านะคะ ด้านที่หนึ่งก็คือด้านเนื้อหานั่นเอง อ่า เขาบอกว่าสุภาษิตพระร่วงนะคะ เป็นการสอนอย่างกว้างๆ ครอบคลุมทั้งคติทางโลกและทางธรรม สามารถนำไปปฏิบัติได้ในชีวิตจริงหนึ่งนะคะ ก็คือข้อคิดและคติทางโลก อืม คุณค่าด้านเนื้อหาของเราด้านที่หนึ่ง คือข้อคิดและคติทางโลกนั่นเอง ก็จะมีความสำคัญของการศึกษาหาความรู้นะคะ ข้อคิดในการทำงาน ความสำคัญของการพูด มารยาทในการเข้าสังคม การรู้จักปรับตัวเข้าสังคมนะคะ การประหยัด การดำเนินชีวิตในครอบครัวให้มีความสุข การให้ความสำคัญกับญาติพี่น้องที่มีเชื้อสายเดียวกัน การรับราชการ สองนะคะ คุณค่าด้านเนื้อหาด้านที่สองก็คือ ข้อคิดและคติทางธรรม ก็คือสอนให้มีศีลมีธรรม และมีเมตตา สอนให้มีความโอบอ้อมอารี สอนให้มีความกตัญญูรู้คุณ สอนให้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท สอนให้เป็นผู้รู้ประมาณ คุณค่าด้านที่สองนะคะ หลังจากที่เรารู้ไปแล้วด้านเนื้อหา ด้านถัดมาของเราก็คือด้านวรรณศิลป์นั่นเอง ด้านวรรณศิลป์ของเราก็คือสุภาษิตพระร่วงนะคะ แต่งด้วยร่ายสุภาพ มีสัมผัสคล้องจองจดจำง่าย มีความไพเราะ มีคำศัพท์ใหม่และก็สำนวนเก่าให้เรียนรู้หนึ่งนะคะ ในด้านวรรณศิลป์ก็คือการใช้คำน้อยแต่กินความมากเป็นอย่างไรล่ะ ก็คืออย่าปลูกผีกลางคลอง แล้วก็เผ่ากษัตริย์เพลิงงูอย่าดูถูกว่าน้อย สองนะคะ คือการใช้คำศัพท์คำเดียวเป็นอย่างไรล่ะ การใช้คำศัพท์คำเดียวก็เช่น จะเร่งระมัดฟืนไฟระวัง ปัจจุบันนะคะ ก็จะใช้ระมัดระวังนะคะ เห็นไหม แต่ก่อนเขาใช้คำว่าระมัดเฉยๆใช่ไหมลูก แบบเป็นคำศัพท์คำเดียว แต่ว่าในปัจจุบันของเราใช้เป็นระมัดระวังนะคะ ก็จะยาวขึ้นนะคะลูก ต่อมามีศีลอย่าอวดมั่ง อ่า ซึ่งมั่งนี้นะคะที่เขาละไว้ในปัจจุบันใช้ว่ามั่งมีนั่นเอง สามนะคะ คือการสรรคำ การสรรคำก็จะแบ่งเป็นย่อยๆอีกนะคะ ก็คือ หนึ่ง การเล่นเสียง สอง การเล่นคำค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการเล่นคำนะคะ ก็จะเป็นคำซ้ำ เขาบอกว่า พิจะบังบังจงลับ พิจะจับจับจงมั่น พิจะคั้นคั้นจงตาย พิจะหมายหมายจงแท้ พิจะแก้แก้จงกระจ่าง อ่า เห็นไหมนักเรียนเป็นการแบบเล่นคำซ้ำนะคะ ก็คือคำว่าบัง บัง จับจับ คั้นคั้น หมายหมาย แก้แก้นั่นเอง ก็จบแล้วนะคะ สำหรับเนื้อเรื่องเนื้อหารวมไปถึงคุณค่าต่างๆของสุภาษิตพระร่วงของเรานะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาทั้งหมดนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ